สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Maloch ออฟเลนกันนะเพื่อนๆ ไปลุยเลย เกมนี้ผมชวนเล่นกับเป็นทางของโอเมนเนาะ โอเค ฝั่งตรงข้ามมีเป็นแอนเนตนะครับโหคอมโปกนะฝั่งตรงข้าม โอเมนก็ไหวนะครับ สู้ไหวเนาะสำหรับ Maloch นะครับ comp เราก็มีกบด้วยนะ แต่ comp เรา late game มากๆเลยนะครับ โอเค จบบนใช่ไหม โอเมนหายนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เหมือนเพื่อนจะไปเติมล่างใช่ไหม ไอโอเมนเข้ากลางแน่เลย โอเคได้อยู่นะครับ เอนโซน่าจะขึ้นบนเสร็จแล้ว น่าจะฟาร์มบน น่าจะดักผมอยู่บนนะครับ ดักพุ่มเล็กเนาะ
กำลังไป
ชัดเจน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว่าแล้วต้องดักนะเพื่อนๆ โอ้โห เสียฟิกเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วเพื่อนน่าจะเล่นล่างนะครับ ผมว่าแล้วต้องดักนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคเพื่อนเล่นล่างเลย
ต้องการกำลังเสริม
โอเคได้ตัวหนึ่งนะครับ น่าจะต่อได้อีกเนาะ โอเคสวยเลย
ป้อมเลนมังกรของเรา
หวานหวานไป อ่ะแล้วได้กลางปะ สตาร์บิน โอเคได้คู่นะครับผม โอเมนน่าจะโอเคได้อยู่นะครับ อ่ะสวยงามสองตัวเนาะ ไอเกมนี้ผมไม่ออกตัดเลือดนะครับ ขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะเพื่อนๆ บอกว่าฝั่งฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวฮิวเลือดนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
หมอหลอดก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะ ลูกรักของผมนะครับ
skill ultimate
จับคือจบเนาะ
ไม่พร้อม
ในช่องผมก็มีเล่นมาหลอก ลงคลิปไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าอยากเล่นเก่งก็ไปดูแนวทางในการเล่นก็ได้นะครับผม ซาต้ารอบินนะ โอเมนี่โอเมนี่ปล่อยป้อมไม่ได้เลยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังดีนะทีมเรามีคลิกซิกนะครับ เราเล่นเป็นคอมโถมได้เนาะ
ยังไม่พร้อม
แต่หยานยังไม่ได้เก่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ หยานกับสลิมก็ไม่ได้เก่งมากนะ โอเคเสียฟิกนะ เมจเสียฟิกไปแล้วนะครับ โอเมนเข้ากลาง
ยังไม่พร้อม
บวกสองแล้วผมปาด โอเคเอาสุดเนาะ น่าจะได้ต่อ โอเคได้ต่อนะครับผม
ของเราถูกโจม
สวยมากนะ เมื่อกี้ผมกระโดดเลยนะ ตัดสินใจกระโดดเลย แต่เราเสียล่างนะ คุ้มปะวะ
ตีป้อม
คุ้มเปล่า
การศัตรูหายไปแล้ว
ต้องเอาบนนะ
กำลังถูกส่งออกไป
เมื่อกี้ผมก็ไม่นึกว่ากบจะเข้านะ เข้าด้วยวะ แม่งจังหวะแม่งเป๊ะจัดนะ รวบสอง สยองเลย โอเคได้อยู่ แต่เราเสียลางเมื่อกี้ timing สี่ สี่นาทีพอดีนะครับ เราแวนขาตายด้วย
ยังไม่พร้อม
สวยเลย โอ้โห ซาต้าแปดคิวแล้วสบายแล้วครับผมเพื่อนๆ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
กบรวบค่อนข้างสวยเนาะ ผมเลยแบบจังหวะมันเป๊ะมากเลย โอเคได้บนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ซาลิมเล่นบนให้ผมเล่นล่างเอง
ต้องการกำลังเสริม
ถ้าเราได้ล่างนี่ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะ หยาน กลางสามนะครับ หยานเอาดาร์กอยู่ โอเคไม่น่าจะมี หยานน่าจะตีสบายอยู่ โอเคได้อยู่ เอาสลิมโดน
ขอโทษด้วย
โหไม่น่าเลย เอาจริงไม่น่าเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอกบก่อนนะครับ
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
โอเคได้มาตัวหนึ่ง ผมตายวะ โอเมนไหลต่อด้วยหยานยังอยู่บนอยู่เลยนะครับ โอ้โหไม่น่าบินขึ้นนะโอ้เสียดายมาก พอเริ่มพังแล้วเพื่อนๆ โอเคได้มาตัวหนึ่ง โอเค คุ้มมะเนี่ย บันเทิงแล้วกลางยังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นดาบแดงเสร็จก็น่าจะออกเป็นทอยแล้วนะครับ ผมว่าหยาดน่าจะล้วงยากอยู่นะเพื่อนๆ ผมต้องล้วงไอ้นี่ให้แล้วล้วงแวนให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะสองทีนะผมล่วงเลย โอเคพาหายตัวอยู่
กำลังไปช่วย
อุ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กบตายเลยวะโทษเพื่อน แต่ว่าถ้าสลิมได้ฟรีก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ ผมตั้งใจเล่นก่อนนะครับรู้สึกว่าทีมทรงๆไม่ค่อยดีแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที กำลังไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซาต้าบิน
รวมตัว ถอย
โอเคได้มาตัวหนึ่งนะครับ
ถอย
เสียฟิกเลยอะจริงๆไม่ควรเสียนะแต่มันเสียวะ โอ้โหแล้วเมดโดนนะครับ อืม เพื่อนไม่ขึ้นเลยวะ เดี๋ยวรอผมได้กันเวทก่อน หยาดไปล่างนะครับสลิปไปล่างเนาะ อยากให้มาโซนบนมากกว่า
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
รอรอเมดก่อน
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
จริงๆเราต้องเอา dark แล้วนะมันเก้านาทีแล้วนะครับ dark น่าจะคุ้มกว่า เดี๋ยวรอกันไว้ก่อนเมดเมดเขาแม่งแรงมากนะ
คลิปเลนมังกรที Your tower has been destroyed.
โอ้โห หวานหวานเลยนะ
Has been defeated. ถอย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว An ally has been defeated.
อ้าย
skill ultimate ยังไม่
แอนเน็ตแม่งทำผิดแล้วเพื่อนๆ โอ้โห สลิม โอเค ยังได้มาตัวหนึ่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วอย่าเล่นวะ อ้าว เรียบร้อยดิ
ถอย
อ้าว พังหมดเลยครับทีมเรา อะไรกันครับเนี่ย เป็นเรื่องอะไรกันครับเนี่ย รอซาต้าก่อนนะครับ ตุตุละ ตุตุละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคผมได้กันเวทละ ชิ้นใบหน้าออกเป็นดาบแดงนะครับ
ฝากดู buff แดงให้ที
ถ้าสลิมได้ตีนะ เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะครับ เดี๋ยวหาเดี๋ยวรอกบเล่นก่อน ผมจะเล่นกับกบนะ โอเค แวน โอเค ได้สองนะครับ เอนโซอยู่บนเนาะ ค่อนข้างคุ้มเลย
ถูกโจมตี
เมื่อกี้แวนผมกระโดดโซนนะ ไม่ให้แวนมานะ แวนมันหนีไปไหนหรอไม่รู้ ผมเคลียร์ล่างนิดนึงนะครับ
คลิปเลนมังกรที ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน โจมตีป้อมศัตรูเลย
จริงๆเราต้องเอากลางแล้วปะ มีอเน็ตนะที่กันบ้านได้ค่อนข้างโอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะกระโดดโถมเนาะ โอเคเอากลางได้นะเพื่อน ฮัลโหล โอเคได้อยู่ ผมว่าน่าจะต่อได้อีกป้อมหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันติผมมาแล้วด้วย เฮ้ยเอากลางก่อน เอากลางก่อน โอ้โห ไม่ใครช่วยตีกลางเลย โอ้เสียดายมากเมื่อกี้ถ้าหยานมาตีกลางนะโอ้โหเสียดายมาก ถอยก่อนนะครับ โอเคเราต่อ dark แล้วนะเขาตายไปสองกำลังเกิดอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยบนนะเดี๋ยวต้องทำ wave ล่างให้สูงก่อนค่อยปล่อยบนนะครับเพราะบนใกล้จะแตกละ เดี๋ยวรอเพื่อนเซตไฟสักนิดนึง รีสักนิดนึงนะครับ เฮ้ยว่าผมจะปล่อยล่างดีวะเราค่อยเล่นช้าๆหน่อย เดี๋ยวรอกบนิดนึงนะครับ อย่าโดนไปเนี่ย เอ้าแม่งเอ้ยปล่อยผิด แค่จะปล่อยล่าง ได้ปะ ผมว่าปิดปิดได้นะโอเคได้อยู่ โอเคสวยเลยสวยเลย เรียบร้อยนะตายนะครับ โอ้โหแล้วกลางเกือบแตกอือ
Been destroyed.
โอเคได้อยู่นะเพื่อนๆต่อไปผมออกเป็นเคียวเลยเนาะ ขึ้นเคียวเลย เอาชัวร์เอา dark ก่อนก็ได้นะ แล้วเพื่อนเล่นวะเพื่อนเล่น เพื่อนไม่เอา dark เพื่อนเอาจบครับผม จบได้นะ
Double kill.
คลิปหาคลิปหมดเพื่อนๆ ต้องถอยก่อนนะให้มันคลิปหมดพอดี
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ถอยก่อนนะครับ ผมรีบขึ้นขึ้นเคี้ยวก่อนนะ
Team has destroyed a tower.
เขาตายไปสองเปิดได้นะครับเดี๋ยวกบเราตามมานะอีกประมาณยี่สิบวิ โอเคหยาดไปแทงละผมรีบไปก่อน เอนโซน่าจะเข้ากลางโอเคโอเมนมาละ ผมไปโซนให้เพื่อนก่อนนะ เฮ้ยแต่มันไม่เอาว่ะ เจได้อยู่
An ally
เฮ้ย
An ally has been defeated. Shut down.
โอ้โห บันเทิงละ โอ้โห เรียบร้อย
Down.
แล้วใครเกิดวะนะ โอ้โห หวานหวานเลยนะ จะพลิกก็ช็อตนี้นั่นแหละหยานเกิดพอดีนะครับ รอนิดนึงเนาะ โอ้โห ช็อตนี้หวาดเสียวจัดอะ <laughs> ผมลุ้นจัดเลย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น พี่ชาย ใจเย็น โอเค ได้อยู่
An enemy has been defeated.
โอ้โห หอกไม่โดน ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ต้องถอยแล้ว หยานไหวปะ
An ally
โอเค ได้อยู่ สวยเลย น่าจบได้นะเพื่อน
An ally has
ๆ เดี๋ยวนะ ทำอะไรกันนะ จบได้นะเนี่ย พูดถึง
Skill ultimate ยังไม่พร้อม Skill ultimate ยังไม่พร้อม You have defeated an enemy.
โอเค สวยครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับ Maloch ออฟเลนนะครับ เมื่อกี้เกือบพลิกแล้วเอาจริง หวาดเสียวจัดแต่ผมก็ผมก็ลุ้นนะว่าเพื่อนจะเกิดทันหรือเปล่า ไม่ได้ลุ้นดิ ลุ้นว่าคลิปมันจะเดินมาหรือเปล่า โอ้โห หวาดเสียวมากนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ Maloch ออฟเลนนะครับ ก็ในช่องผมก็มีลงไว้เยอะเลยนะสำหรับ Maloch ออฟเลนนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากเล่น Maloch เก่งๆก็ไปดูในคลิปได้นะครับผม ไปศึกษาการเดินได้นะครับ ว่าเอ้ยเล่นยังไงทำไมตายยากจังหรือว่าฆ่าได้เยอะจังหรือโหดจังอะไรเงี้ย ตัวมันค่อนข้างแรงเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ทุกเกมเนาะ ก็ต้องดู comp ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย